โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing นะครับผมทุกคนวันนี้เป็นเวลาประมาณ8โมงแล้วครับ เป็นเวลาวันเวลาอากาศดีของเรานะครับ ดูอากาศครับทุกคน เป็นบรรยากาศฝนตกครับวันนี้ก็เป็นวันดีเลยเราจะไปรับน้องใหม่กันนะครับทุกคน
Wow.
ก็คือเราจะมาฉลองวันผู้ติดตามครบ 3,000 คนนะครับ ตอนนี้ก็ 3,500 เลยแหละทุกคน คือเราจะไปรับน้องใหม่กันนะครับทุกคนจะเป็นสมาชิกใหม่ของช่องเรานะครับ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มีน้องแดงจี๊ดนะครับ แล้วเฮ้ยเรามานั่งคุยกัน ตอนนี้ก็คือสมาชิกคันแรกของเราก็จะเป็นน้องแดงจี๊ดนะครับ ที่เราแบบเคยทำคลิปไปใช่ไหมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะรอต่อจากนี้ไปเราจะมีคันที่2แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์ด้วยก่อนจะไปดูนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม 3,000 คนมากๆเลยนะครับ ที่ให้ผมมีวันนี้ได้นะก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสร้างแบบผลงานดีๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะสำหรับน้องแดงเจี๊ยบก็ประมาณนี้นะครับ มันก็น่าจะจบแล้วทุกคนไปทริปไปอะไรก็สบายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะหารถมาเพิ่มอีกคันหนึ่งครับ แต่ยังไม่บอกว่ารุ่นอะไรทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ไปรับรถเลยแล้วกัน แล้วก็ไปลุ้นกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับทุกคนสำหรับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปประมาณ 70 โลได้ทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนแล้วกันว่าไปดู สถานที่ที่เราจะไปนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผมในคลิปนี้ไป โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้แวะเติมน้ำมันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกทุกคนเห็นไหมเห็นฟ้าไหมเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะครับ อีกไกลอยู่ประมาณ 60-70 โลนะครับโอเคไป เราก็ไม่รู้ว่าไปถึงหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าไม่รู้เส้นทางหรอเพื่อนๆเราก็ขี้โมขี้เดาไปนะครับนี่วันนี้มากับพาลุมนะครับผมนี่ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อนะครับว่าจะไปถึงไหมอาจจะลงอยู่ในตัวเมืองสารคามก็ได้นะทุกคนโอเคไป ตอนนี้เหลือประมาณ20 โลครับเย้ แต่ว่าเมืองสารคามโคตรสวย อากาศกำลังดีเลยเมื่อกี้ฝนก็ตก ขับรถโคตรยากครับเพื่อน นี่ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ <laughs> มาถึงบ้านอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เย็ดเท่เกมครับ ขนาดแบบเอารถเดิมมานะเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวไปเสียค่าปรับก่อนนะครับไม่รู้เท่าไหร่ครับ <laughs> เดี๋ยวมาพูดในฟังทีหลังครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผม MM88 Go การเงินมั่นคงปลอดภัยและที่สำคัญเว็บนี้เปิดมาเป็นปีแล้วนะครับผมสมัครแค่300รับฟรีไปเลย50 point สมัคร500รับฟรีไปเลย100 point และยังไม่หมดนะครับทุกคนเงินที่ใช้สมัครเป็นเครดิตในการเล่นทั้งหมดอย่าลืมแอดไลน์ไปที่ MM88 Go ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้นโอเคไป
ครับ ต้องถ้าจะเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้ให้ท่านครบนะครับ เทศบาลก็น่าจะรู้นะครับ เทศบาล
ขอความรู้สึกนะครับ
เอาคุณพร้อมชำระก็ยื่นชำระครับอัน200 บาทครับ
ถามไงวะเฮีย
ครับผมครับ
เอฟ200
ฟังอะไรเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ก็คือเสียเวลามากเลยครับ เราต้องมานั่งรออะไรบางอย่างนะครับทุกคน เฮียโคตรเขา <laughs> เฮียเดี๋ยวผมไปให้ดูสภาพรถทุกคน มันโดนข้อหา ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ไม่มีใบขับขี่นี่เห็นไหม เสียเงินเพิ่มอีกแล้วว่าจะมาซื้อรถชิวๆนะครับ เดี๋ยวไปชมตอนถึงเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไป โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังลงทางอยู่นะหลังจากที่ไปลงด่านมา <laughs> อยู่สี่แยกแกงเลิงจานครับเดี๋ยวเราจะไปทางร้อยเอ็ดมั้งไม่รู้ทุกคน เราตามไปชมกันนะครับ เสียฟิวปะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อรถมาเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนนั้นให้ดูตอนซื้อนะครับเพราะว่าพี่คนขายเขาไม่ค่อยว่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยก็1 2นี่เยสก็จะเป็นมีโอนะเพื่อนๆนี่ผมว่าจะซื้อมาแต่งนะครับไม่รู้ว่าจะคือไหมเพื่อนๆ ก็ลองช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปพูดรายละเอียดที่บ้านนะครับเดี๋ยวให้ถึงบ้านก่อนอีกประมาณกิโลวะ ประมาณ70 โลได้ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวสภาพรวมๆก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขอตัวขี่กลับบ้านก่อนเพื่อนโอเคเดี๋ยวไปพูดรายละเอียดที่บ้านกันนะครับผมตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วโอเคไป ก็โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถกันเลยครับนี่ตากล้องก็ให้ดูรถนะ ผมก็ไม่ได้แอคอาร์ตนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ครับ ก็ไม่ได้แอคหรอกนะ ก็จะเป็นมีโอตัวเก่านะครับเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูคร่าวๆกันนะเพราะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวจัดเต็มให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้ามาดูข้างหน้า นี่สภาพก็ประมาณนี้เลยไม่ถ่ายเองดีกว่าวะ นี่ทุกคน สภาพก็ประมาณนี้แหละสีเดียวกันกับแดงจี๊ดเลยเห็นไหม แดงจี๊ดก็มีแฝดแล้วอ๋อ นี่สภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นมีโอตัวเก่า ก็มาฉลองผู้ติดตาม 3,000 นะครับสำหรับ YouTube นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามของทุกๆคนเลยแล้วก็ขอไลค์ด้วยคลิปนี้ขอไลค์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตคันนี้แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับทุกคน
3,000
นี่ก็ประมาณนี้เลยหลังจากล้างเสร็จนะก็สวยอยู่ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ผมมา ถ่ายตอนไปเอารถมาให้ดูเฉยๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาไล่ให้ดูนะครับว่ามันอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ อาเวฟ Racing ไว้ด้วยนะครับทุกคนโอเคไป